สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับปาริตาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ปาริตามานำเสนอชุดเซรั่มของแบรนด์ซีรียูนะคะหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ มี สอง ขวดนะคะ มี essence oil แล้วก็ oil เซรั่มนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องอะไร ช่วยในเรื่องรอยรอยสิวนะคะ แล้วก็กระชับรูขุมขนทำให้หน้าฉ่ำหน้าวาวนะคะ ตอบโจทย์เรื่องฝ้าใครที่มีปัญหาฝ้านะคะ แนะนำชุดนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ทั้งผิวฉ่ำผิวฉ่ำน้ำและผิวเด้ง ผิวเงานะคะ แล้วก็สลายฝ้าโดยตรงนะคะ ชุดนี้ของเรานะคะ ใครที่มีปัญหาพวกผิวแห้งนะคะ แนะนำให้ใช้ชุดเซรั่มของเรานะคะ ราคาน้องก็ไม่แพงนะคะ เฉลี่ยแล้วมันสองขวดนะคะ มันก็ตกอยู่ที่ขวดละ ห้าร้อยเก้าสิบ ชุดนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ชุดนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ใช้ได้นานถึง สอง เดือนเลยทีเดียว ใครที่อยากลองนะคะ และมีผิวหน้าที่แห้งนะคะ แนะนำตัวนี้เลยลูกค้าจะได้ผิวฉ่ำๆเด้งๆ เหมือนอ่าสาวซีสาวซีรียูแล้วก็สาวเกาหลีเลยนะคะ โอเคค่ะ ใครที่อยากสนใจชุดเซรั่มของเราทักมานะคะ ปริตาจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ ทักมาได้เลยค่ะ ปริตาเปิดรับตัวแทนทั่วประเทศนะคะ นี่ใครที่อยากมามีรายได้เสริมทักมาเลยค่ะซีรียูเราทำให้ผิวหน้าสวยแล้วก็สร้างรายได้ได้จริงนะคะ ใครที่อยากต้องการมีรายได้เสริมทักมาเลยค่ะ ปริตาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ